ครับก็ขอสวัสดีไปยังท่านแอดมินกลุ่มคนรักมิดี้ รวมไปถึงท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตมาแนะนำโปรแกรมที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับที่จะทำให้พวกเรานั้นสามารถทำมิดี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ โปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรมจำลองคีย์บอร์ดใบ้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้บังเอิญผมไปได้ source code ของฝรั่งมานะครับ หลังจากที่ นำมาทำการทดสอบแล้วเห็นว่า น่าจะมีประโยชน์นะครับผมก็เลย ทำการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะได้ เอามาให้พวกเราได้นำไปทดสอบกันนะครับ จริงๆแล้วโปรแกรมนี้ ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับเป็นโปรแกรมเล็กๆที่ใช้งานง่ายไม่ได้มี ลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวลองมาดูส่วนประกอบ หลักๆของโปรแกรมกันนะครับ ขวามือสุดนะครับ เป็นตำแหน่งสำหรับ เพิ่มลดเสียงนะครับ ตรงนี้ สามารถใช้เมาส์คลิกลาก เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าจะใช้ ปุ่มลูกศรบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับลูกศรขึ้นลงนะครับ เป็นตัว ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ในส่วนที่เป็นลักษณะ รูปลิ่มของเปียโนนะครับ สามารถใช้เมาส์คลิกซ้ายหรือคลิกขวา นะครับคลิกซ้ายก็ได้คลิกขวาก็ได้นะครับเพื่อให้เป็นเสียงขึ้นมานะครับ คลิกที่คีย์ไหนก็จะเป็น ตัวโน้ตของคีย์นั้นๆนะฮะ หรือ ในส่วนนี้นะครับเราสามารถใช้ ปุ่มบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ เป็นตัว กด นะครับกดที่บนแป้นคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลองมาดูในส่วนของเมนูนะครับผมจะ ลองดูในเมนูช่วยนะครับตรงที่เขียนว่าช่วยนะครับคลิกนะครับ ก็จะมีสองเมนูย่อยนะครับ อันแรกนี่ก็คือ เกี่ยวกับโปรแกรมนะครับ เป็นตัวบอกว่าโปรแกรมนี้ มีที่มาที่ไปยังไงใครเป็นผู้ผลิตนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้จัดทำขึ้นเพื่อแจกฟรีโดยกลุ่มคนรักมิดี้สอนทำมิดี้ฟรีๆนะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็น ป๋ามานิตนะครับผู้ใหญ่ใจดีประจำกลุ่มของเรานะครับ ท่านอาจารย์เล็กหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวผมเองนะครับหนุ่มโสดสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ถ้าคลิกที่ ลิงก์นี้นะครับ ก็จะเป็นการลิงก์มาที่กลุ่มของเรานะครับ ถัดไปนะครับ จะเป็น ตำแหน่ง ปุ่มที่ใช้งานบนบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ นี่ว่า สำหรับโปรแกรมนี้เราจะใช้ปุ่มไหนบ้างนะครับ ในการกดให้เป็นเสียงนะครับ ก็ตามที่ผมได้ พ่นสีสเปรย์เขียวๆเอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับ ใช้งาน กับโปรแกรมนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ที่เมนูตัวเลือกนะครับ ตรงนี้ จะเป็นการสั่งว่าให้โปรแกรม ทำงาน เป็นปกติเหมือนโปรแกรมอื่นๆ หรือว่า จะให้ เป็นโปรแกรมที่อยู่ข้างบนหน้าต่างอื่นๆนะครับ ถ้าเราคลิกไปหนึ่งครั้ง จะปรากฏเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้แสดงว่า สถานะของโปรแกรมตอนณขณะนี้คือ จะอยู่ บนหน้าต่างอื่นๆนะครับ จะไม่โดน โปรแกรมอื่นบังนะครับ ในส่วนของ ตั้งค่าเสียงตัวโน้ตนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถ ใส่ตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ การที่เราใส่ค่าตัวเลขที่เปลี่ยนไปนะครับ เสียง ของตัวโน้ตก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเป็น เมนู Channel นะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบหก Channel นะครับ ใน Channel อื่นๆนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ยกเว้น Channel สิบ นะครับ ถ้าเราเลือกที่ Channel สิบ เสียง ที่ได้จะเป็นจะกลายเป็นเสียงกลองนะครับ อ่า แล้วก็เวลาที่เรา หาเสียงบางเสียงแล้วมันไม่มีมันไม่ครบนะครับ ก็ให้ไป ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าเสียงของตัวโน้ตนะครับ อ่าอย่างผมยกตัวอย่างเช่นเสียงกลองเท่าที่ผมเทสเอาไว้นะฮะ อ่า อยู่จะอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้า จริงๆท่าน สามารถใส่ตัวเลขตัวอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมลองใส่ สามสิบห้า ให้ดูก่อนนะครับ พอผมใส่ สามสิบห้า เนี่ย ตรงตัวโน้ต C นะครับ ก็จะกลายเป็นกระเดื่องนะครับ กระเดื่องเบอร์ สามสิบห้า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกระเดื่องเบอร์ สามสิบหก นะครับ ครับ แล้วก็ snare นะครับ อยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็นเสียง snare เวลาที่เราเคาะนะครับ สามารถใช้แป้นคีย์บอร์ดเคาะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเลข สามสิบห้า นั้น ยังใช้กับเบสได้ด้วยนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก Channel สิบ มาลองเป็น Channel อื่นนะครับ Channel อะไรก็ได้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะเบสได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องขออนุญาตบอกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวผมเองนั้นเล่นดนตรีไม่เป็นนะครับ ก็คงจะต้องขอฝากให้เพื่อนๆ ที่เป็นนักดนตรีนะครับช่วยนำไปทดสอบให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนค่าเสียงของตัวโน้ตไป ไปอยู่หกสิบเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ค่ามาตรฐานโปรแกรมตั้งไว้นะครับหกสิบนะครับ ตรงนี้ครับส่วนสำคัญนะครับ มิดี้ขาออกนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเกิดว่า ในเครื่องเราไม่ได้ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม MIDI Yoke เอาไว้นะครับ ในส่วนนี้ เอา to MIDI Yoke หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยมันก็จะไม่โชว์ขึ้นมานะครับ ทีนี้ของผมในเครื่องนี้ผมได้ทำการติดตั้งโปรแกรม MIDI Yoke เอาไว้แล้ว มันก็จะโชว์ตรงนี้ขึ้นมา ทีนี้เราจะลองมาเลือกดูที่ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเรา เราเลือกที่ Microsoft จี เอส พวกนี้นะฮะ เสียงก็จะดังออกมาเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกที่ MIDI Yoke ตอนนี้ผมจะเลือก Out to MIDI Yoke หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกดนะครับไม่ดังนะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่เราจะเอาไปทำเป็น MIDI กันนะครับ อตอนนี้ เราเปิด Cakewalk Pro Audio เก้า ขึ้นมานะครับ ตั้งค่าความเร็วนะครับตรงนี้ เลือกแท็กนะครับดับเบิลคลิกตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อให้มันเป็นตัวหนังสืออย่างนี้ขึ้นมานะครับคือสร้างแท็กขึ้นมา ในส่วนของตรง Option นะครับ MIDI Device นะครับ ให้ไปเลือกนะครับ Input ให้ตรงกับที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นะครับ Input from MIDI Yoke หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่ตัว โปรแกรม จำลอง คีย์บอร์ดใบ้นะครับผมได้ตั้งค่า Output เอาไว้เป็น Output ไปที่ MIDI Yoke หนึ่งนะครับตอนนี้ตรงกันนะครับลองกดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงมาแล้วนะครับคือเสียงจะผ่านโปรแกรม Cakewalk Pro Audio เก้า นะครับ ตอนนี้ให้ทำการ ดับเบิลคลิกบริเวณนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเข้าไปตั้งค่าด้วยวิธีอื่นก็ได้นะครับ ผมจะลองตั้ง Channel ไปที่ Channel หนึ่งก็ได้ Channel ไหนก็ได้นะครับไม่ไม่สำคัญนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาปรับทีหลังได้นะครับ ในส่วนของ เสียงนะครับ จะลองเลือกที่กีตาร์แล้วกันนะครับกีตาร์ string นะครับเบอร์ยี่สิบห้านะครับ ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องที่ผมใช้ทำคลิปนั้น เป็นเครื่องสเปคค่อนข้างต่ำนะครับ เวลาที่ ใช้งานพร้อมๆกันหลายอย่างทั้งบันทึกเสียง จับภาพหน้าจอแล้วก็ บันทึกตัวโน้ตด้วยเนี่ยมันจะทำให้เครื่องผมค่อนข้างจะหน่วงนะครับ ทำให้ดูพอเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อตอนนี้นะครับให้หลังจากที่เราตั้งค่าความเร็วตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาบันทึก มิดี้กันนะครับ ให้คลิกที่ตัว R ตรงนี้นะครับให้ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเริ่มบันทึกนะครับให้กด Record ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะลองตีคอร์ดนะครับซึ่ง สัญญาณ อาจจะหน่วงนะครับอาจจะตีไม่ตรงห้องเพราะว่า หลังจากตอนที่ผมทดสอบนี่รู้สึกว่าจะหน่วงเยอะเลยนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตีคอร์ด C คอร์ดเดียวนะครับเพราะว่าผมจำได้แค่คอร์ดเดียวนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อตอนนี้เราได้คอร์ดมาแล้ว เดี๋ยวลองฟังดูนิดนึงเนาะ ครับ สำหรับในส่วนของเสียงอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองหรือว่าเสียง เมโลดี้หรือเสียงอะไรที่ท่านต้องการนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับวิธีนี้แหละครับ ในการบันทึกนะครับ ตอนที่ผมทดสอบนะครับโดยไม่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 ได้มีการ บันทึกภาพหน้าจอนะครับ มันก็เหมือนกับค่อนข้างตรงดีนะครับแต่พอใช้โปรแกรมจับภาพหน้าจอเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ รู้สึกว่าเสียงจะหน่วงไปเยอะเลยนะครับ กดยังไงก็ไม่ตรงครับกดแล้วมันยังเสียงยังไม่มาต้องรอรอรอบนะครับ อ่า ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยนำไปทดสอบให้ด้วยนะครับว่าจะสามารถเอามาใช้เป็นตัวช่วย ในการทำมิดี้ของพวกเราได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ มีข้อสงสัยยังไง ก็โพสต์ถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับ ตัวโปรแกรมเดี๋ยวผมจะ วางลิงก์เอาไว้นะครับ สำหรับในคลิปนี้ ก็คงจะต้องขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ